1 2ดีมาก 3เยี่ยมสวยเลย 4 5หนูต้องโจมตีเลยพอยายหันมาปั๊บหนูถีบเลย อย่าทีเดียวหนูยันเลย ถูกเขย่งขาด้วยลูก เอาใหม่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  พอยายหันมาปุ๊บหนูถีบเลยกะระยะดีๆถีบ เขย่งขาด้วยลูกเอาใหม่ นี่6หนูไม่เขย่งขาป้าไม่นับให้ หนูอย่ากดหนูพยายามแตะแล้วข้ามหัวเขาไปได้อย่ากดหัวเขาลง ไปเลย นั่นแหละตบหัวเขาไปเลยให้โดนหัว วาดให้ผ่านเลยลูก เอาไหม โอ้ผิด อย่ากดหัวเขาลง คือ เอาให้ผ่านหัวเลยข้ามหัวเลยตบ ทำก่อนทำก่อนอีก3ครั้ง หนูวางขาปั๊บหนูขึ้นเลยหนูอย่ารองั้น ยกขายิง ยกขาถีบไปแล้วหันมาปั๊บยกขาเลยนั่นแหละ อีกครั้งเดียว อ้าวพัก เขย่งด้วยลูกติดต้องเขย่ง เอาใหม่ครับเอาให้ถึง หนูยืนให้ดีๆช่องหนูน่ะหนูยืนดีๆทิป ช้าเอาใหม่ หนูอยู่ไกลไปอยู่ไกลไป หนูต้องทันทีเลยเป้าหันมาปั๊บหนูต้องถีบทันที อย่างนั้นแหละ ขอแบบนี้ทันที หนูอยู่ตำแหน่งไหน ไม่ใช่ตำแหน่งหนูน่ะ ถูก หนูต้องกดให้สูงเขย่งด้วย ทำไปทำไป เปิดฝ่าเท้ายังไง ใจเย็นใจเย็นเหนื่อยยังไม่ต้องรีบ เอาเห็นไหมตำแหน่งหนูอ่ะป้าบอกแล้ว ตำแหน่งหนูน่ะต้องการระยะตัวเองให้ได้ดิลูก ไกลไป เห็นไหมพอมันไกลปุ๊บหนูก็ไม่ได้ อยู่ตรงไม่ใช่ตรงเส้นหนูอ่ะตำแหน่งหนูอยู่ไหนเออนั่นแหละตรงนั้นแหละขานั่นอยู่นั่นแหละมา เออกำเจอไหมเมื่อกี้มันต่ำกว่าเป้าอ่ะเอาไหม เออตบไปงั้นเลย เอาใหม่เฮ้ย เอาใหม่ครับยายเอาใหม่เอาทีมทำดีๆยกขาไว้ปึ้ม โอ้ไม่ได้ หนูต้องกะระยะให้เป็น ต้องกะระยะให้ได้เอาเริ่ม หนูเจ็บแน่นอนเพราะหนูไม่เปิดขาเปิดขาให้โดนเต็มเท้า เอออย่างนั้นแหละขึ้นอย่างนั้นแหละเขย่งขาด้วย โอ้ช้าแล้ว เขย่งขาด้วยป้าบอกทุกรอบต้องเขย่งขาอินไซด์ เออ นั่นแหละ ลองปาดให้แรงที่อินไซด์ตบให้แรงกว่านี้หน่อย ฮะ ตบให้แรงเออ เวียง มันอยู่ที่หมุนขาหนูอ่ะถ้าหนูหมุนขาดีอ่ะ มันจะเร็วมากเลยมันจะแรงมากเลยเอาดูใหม่เอาดูใหม่ ตามไป หมุนเร็วๆเออเห็นไหม มีแรงเหวี่ยงมันสร้างแรงเหวี่ยง ไม่เป็นไรขย่งดีๆ หนูต้องยืนเปิดเต็มเท้าเว้ย ไม่งั้นหนูเจ็บเท้านะป้าบอกอ่ะ เออ นั่นแหละขย่งด้วยเอ้า โอ้ยไม่โดนโดนแต่นั่นเลย ให้โดนเต็มเท้าอ่ะเออ เออมันเต็มเท้าเนี่ยเต็มนี่เลยนี่เปิดนี่เข้าไป เร็วอีก 2-3 ทีเอา อ้าวเดี๋ยวพักกันครับ โอ้ไม่โดน ข้ามไปเลยข้ามไปเลย กระเยงหนูไม่ขยงมันจะไม่เข้า เออขยงนั่นแหละ เออตบไปง่ายขยงด้วยลูก เออขยง เออ ถีบก่อนถีบก่อนแล้วนั่นไป ตั้งใจดีนะลูกตั้งใจดีนะ10 ที ไม่ด้านนู้นเปลี่ยนสวิตช์ข้างละเปลี่ยนสวิตช์ข้างเออเอาไปถีบ เอ้ยหนูทำไมเหวี่ยงงี้ล่ะ เหวี่ยงให้ผ่านหัวเอา เออขย่ง ถ้าไม่ขย่งกับป้าไม่นับต้องขย่งเริ่มไหม ขย่งเออ หนึ่ง เอาไหมขย่งให้สุด ต่อเนื่องเลยเอาไหม วางต่อเนื่องเลยให้คล่องหน่อย เอออีกข้างหนึ่งเอาอีกข้างหนึ่ง สลับกัน เอาทำไปทำไปก่อนสาม นั่นดังฟังเสียงก็รู้แล้วว่าไม่โดนเต็มเท้าเอาไหม เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เต็มเท้าดีๆ เออเข้าไปเลยนั่นแหละ perfect แล้วดอกเนี่ย perfect สี่ ขย่งด้วยจ้า ไม่เอาสี่ เออขย่ง ห้า วาดผ่านไปเลยอย่ากดอย่ากดอย่ากดคือวาดผ่านไปเลย วาดผ่านไปเลยเออ เจ็ด เออวาดผ่านไปเลยขย่งด้วยเอาไหม ต้องขย่ง หนูอีกด้านหนึ่งด้านนี้ด้านนี้สวิตช์เปลี่ยนข้างเออเอาทิป เจ็ด เอาแปดด้านนั้นเหมือนเดิมอีกสามอีกสองครั้ง ด้านเปลี่ยนข้างเปลี่ยนการ์ดไม่เอาครับ เอาเริ่มดูดีดูดี เออ ขย่งด้วยไม่เอา แปดแปดแปด ข้ามไปเลยเออเก้า เอาพัก เริ่ม โอ้มันไม่ใช่เอาทีบก่อน หนูทีบไม่แรงแล้วนี่ อย่าเกาะนานลูกอย่าเกาะนานมันจะเสียแต้ม เอออย่างนั้นแหละถูกตรงๆนะ หนูถีบให้แรงๆหน่อย โอ้ยไซส์ทำไมเบาลงเลย ไซส์หนูเบาแล้วเนี่ย เออขึ้นมาเลยตรงๆเลยนั่นแหละ นั่นแหละถีบตรงหน้าเลยนั่นเฮ้ยถีบไม่ตรงหน้าเลยลูก ถีบไม่ตรงหน้าช็อปตรงหน้าเลย หนูช็อปตรงหน้าหนูช็อปตรงหน้า ถีบช็อปหน้าเลย นี่ยืนตรงๆเลยยืนตรงๆเลยแล้วก็ช็อปเลยเออช็อปให้โดนหน้าแทงเข่าสูงๆนั่นแหละ เอาไหม เตรียมข้างไหม ต่อเนื่องเลยถ้าหนูถ้าหนูช้าเขาเจอหนูเจอสวน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เล่นให้คล่อง โดนหน้าเลยโดนหน้าเลยแทงเข่าสูงสูงอย่างเดียวมันระยะใกล้ แทงเข่าสูง เนี่ยมันระยะใกล้ต้องแทงสูงอย่าจับนานรีบปล่อย รีบปล่อย อย่างนั้นแหละอย่าจับนานเพราะว่ามันจะฟาว เอามา เอา แทงตรงๆนั่นแหละยันไปเลยถูก ขยิงด้วยนะ แทง นั่นแหละให้ตรงเป้าให้ตรงเป้า ถีบโอ้ยเอาไหม ถีบไม่โดนถีบไม่แรงเลยเอาไหมไซดิ โอ้ยฟาวแล้วนะเอาไหมเกาะเกาะ ต่อเนื่องเลยโอ้ยเหวี่ยงขา หนูทำให้มันต่อเนื่อง อีก5 ครั้งเราต่อเนื่องถ้าไม่ได้นับใหม่ หนึ่ง ทิปเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาต่อ ยกหน้าตรงๆ ยก เอาลองดู
3 4
ต่อไปเปลี่ยนข้างเปลี่ยนการ์ด เมื่อกี้หนูเล่นข้างนี้เราจะไม่เปลี่ยนการ์ดไปข้างนู้น ไม่ใช่เปลี่ยนการ์ดเนี่ย ยกเข่าสูงสูงเพราะระยะใกล้ถีบไปทันที นั่นแหละยกเข่าสูงสูงแทงสูงอย่างนั้นแหละ แทงสูง แทงสูงกว่านี้อีก แทงสูง ตรงกันอย่างนั้นแหละขย่งด้วยจะสวยเลย ถีบไป แทงสูงสูง แทงสูง พัก อินไซด์เลย ตรงกลางนั่นแหละหนึ่ง ไปไปไปต่อ ตรงกลางเลยยกขาตรงกลางเอาไม้แทงตรงๆ แทงเป้าตรงๆ ตรงกลางเลยยกเข่าสูงนั่นแหละต่อเนื่อง เอาต่อ ตรงกลางอีก ต้องถีบเข้าไปตรงกลาง มันยังไม่จบหนูต้องถีบตรงกลางให้ดีถีบยันไปน่ะแล้วขาหนูเปิดอ่ะ เอา ตบไป ตบไปตรงกลางแทงสูง ไอ้ตรงจบช็อปหนูอ่ะตรงช็อปตรงกลางอ่ะหนูต้องยันไปข้างหน้าเลยเอาไหม ยกขาเยี่ยมเอาไหมเอาให้ผ่าน เอาพักก่อนถ้าเหนื่อยเหนื่อยพักนะ เออ เออ เออโอ้ขยงด้วยไม่เอานับไม่นับไม่นับ ต้องขยงด้วย เดี๋ยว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  เอามาเริ่ม เออเวียงไป โอ้ไม่ผ่านเริ่มไหม เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนูเริ่มใหม่เริ่มใหม่เออช็อปเลยปัดมาขาเออลงมาต่อ ตรงกลางเลยเออถูกเอาเริ่มต่อ ต่อต่อ เออเวียงมา ขยิงต่อเลยตรงกลางต่อเออ เออ เอาทีมต่อ มันใกล้ไปนะ ผิดผิด ตรงกลางยกมังสูง เออ เอาเขาเปิดตัวมา เออ เอา เออ พยายามขย่งเลยปาดเข้าไปเลย ไอ้ทีมทำอะไรนี่เริ่มใหม่หมดเลยเนี่ย ไม่ได้มันไม่รู้จังหวะแล้วเนี่ยอยู่ช่องไหนเนี่ย สตาร์ทช่องไหนเนี่ย เออ กดไปเลยกดให้ผ่าน ไปเอาให้ผ่านขย่งเอาใหม่เอาใหม่หนูไม่ขย่งไง ป้าโบกสำคัญนะขย่งเอาเริ่มใหม่ ทิปไปเลย inside อีกข้างหนึ่ง ตรงกลางยกเข่าสูง ไปเลยไปเลยเอาให้โดน ถ้าเหนื่อยพัก ไม่ยังไม่แพ้อีก1 นาที เอาต่อต่อ ปาดให้ผ่าน โอ้ inside หนูนี่ไม่นั่นนะ inside ดี inside แบบให้ตบให้ผ่านต้องออกแรงหน่อยลูก <sighs> ทำไมหนูยอมแพ้ง่ายจังฮะ เอาเร็ว ไม่ผิด ผิดหมดเลยหนูเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลย เออ พอละแค่นี้แหละครับยายขอบคุณครับ